ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่ช่อง SunnyDay เองจ้ากันอีกแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปหรือ The Seven Deadly Sins นั่นเองนะครับ GRAND CROSS เนาะนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยจะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการหาตังค์นะครับ หรือการฟาร์มเงินนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณแสนกว่าๆเองนะฮะ ใช้ไปค่อนข้างหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็วิธีการฟาร์มเงินนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายอย่างก็คือลงดันนะครับ ตีดันธรรมดาเลยนะครับ ก็จะได้เงินตามดันนั่นเองนะครับ เงินรางวัลตามดันนะครับพันสองพันเองนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการขาย กล่องสมบัตินั่นเองนะครับ นี่ขายกล่องสมบัตินะครับ อ่าแล้วถามว่ากล่องสมบัติพวกนี้หาได้จากไหนนะครับ ผมก็กล่องสมบัตินะครับจะสามารถลงได้จากดัน เอส พี นะครับ ดันตัวนี้นะฮะ เอส พี Special ตัวนี้นะครับ นี่ นะฮะก็จะมีอยู่สองอันนะครับ ตอนนี้นะฮะก็คือดันทองข้างล่างกับดันกิจกรรมข้างบนนะครับ ก็ดันกิจกรรมข้างบนก็จะมีตัวนี้นะครับ กิจกรรมทองนะฮะสามารถมาลงได้นะฮะแล้วเราก็จะได้เป็น กล่องนะครับ นี่กล่องสมบัตินะครับ ในการเอาไปขายนะฮะ กล่องก็กล่องหนึ่งก็ได้ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยทีเดียวนะฮะค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะเอาไปขายนะครับ นี่อ่ะเราก็จะมีดันแนะนำก็คือดันตัวนี้นะครับของฮอกนะฮะฮอกจังนั่นเอง ดันขโมยทองตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็เข้ามาเนี่ย ก็จะมีหกชั้นนะครับ ก็ชั้นที่ได้ของดีที่สุดก็คือชั้นที่หกนั่นเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาลงชั้นที่หกนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะลงให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันนะสำหรับดันที่หกนะฮะ ก็แล้วแล้วข้างบนนะครับ เวลาเราตีดันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเก็บหลอดตัวนี้จนเต็มนะครับ เราก็จะได้มาเป็นกล่องสมบัติระดับเอ่อ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับ ขายได้ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยทีเดียวนะครับผม มานะครับสำหรับดันชั้นที่หกเนี่ย ทีมที่แนะนำนะครับ ก็จะต้องมี Hauser นะครับ Hauser แดงนะครับสำหรับของผมนะ ต้องมี Hauser แดงเลยนะ แนะนำเลยนะ ต้องเป็น Hauser แดงนะครับ ที่เหลือเป็นตัวอื่นอะไรก็ได้นะครับสำหรับผมก็จะเป็น Hauser แดงกับคิงฟ้านะครับ ก็แนะนำเป็น Hauser แดงกับคิงฟ้าสองตัว อ่ะที่แนะนำให้ ใช้นะครับ ที่เหลือเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ ของผมก็มีตัวบันนะครับที่ทำมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ เมลิโอดัสฟ้านะครับทำเป็น support นะครับ ก็แนะนำว่าพลังโจมตีเนี่ยควรเยอะกว่า เจ็ดหมื่น นะครับ เอ่อถ้าไม่เยอะกว่า เจ็ดหมื่น หรือ ประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่แนะนำว่าสัก เจ็ดหมื่น ก็ยังกำลังดีเลยนะครับ แต่แนะนำเลยนะต้องมีเฮาเซอร์แดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในดันเป็นไงนะฮะ จริงๆ ใครมีเมลิโอดัสเขียวก็เอามาลงได้เหมือนกันนะครับ มา นี่เลยเป็นดันนะครับ ดันก็ไม่ได้ยากมากนะครับศัตรูเลเวลแปดสิบนะครับผมก็ สำหรับผมก็จะเน้นให้เก็บตัว skill สามของตัวละครให้เต็มนะครับ ดันแรกเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เราก็ใช้ skill skill ไปเลยนะครับ นี่เห็นว่าเฮาเซอร์เนี่ยจะเป็นตัว skill ตี skill หมู่ที่ค่อนข้างดีที่สุดนะครับในเกมนะฮะเราควรมีนะฮะ ควรมีในอย่างยิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิปรีวิวเฮาเซอร์แดงให้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอกันหน่อยนะครับ หลังจากที่เรารีวิวตัว บันที่ที่พี่รีวิวไปใช่ไหมบัน โอเคฮิวไปก่อนนะครับ skill ของคิงฟ้านะครับ จะดีเนื่องจากมีการ heal แล้วก็ลบ debuff ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเล่นด่านได้ง่ายขึ้น อึ๊บ อ่ะสบายเลยนะฮะ ก็แนะนำนะครับ พลังโจมตีต้อง เจ็ดหมื่น นะครับ ไม่ถึงเนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะฮะ เราก็เก็บเกจ skill ulti ข้างบนไว้นะครับ ให้เร็วที่สุดนะ อืม เออ โอเคครับ เพราะถ้าเราเลือด ถ้าเราต่ำกว่านี้นี่คือเราบอกเลยว่าเก็บท่าไม่ทันแน่นอนนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 นะครับ อ่า จ้ำ ตีไปครับผม คือเราได้ ulti มาเนี่ยอย่าเพิ่งใช้นะผม เดี๋ยวพอ wave เอ่อ รอบถัดไปเนี่ยใช้ให้ดูนะครับว่า ทำไมถึงเก็บหลอด ulti ไว้นั่นเองนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ จะตายเอาวะเนี่ย โอเค แล้วก็ตีสักตัวให้ตายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หลอด ulti บันเลยดีไหมเนี่ย ใช้หลอด ulti บันเลยแล้วกันนะครับผม เพราะตอนนี้เนี่ยห่วงชีวิตมากกว่านะครับผม โอเคนะฮะ บันเนี่ย อ่า ใช้ตีไปนะครับ บันไม่ค่อย เอ่อ เท่าไหร่นะ เราต้องการ skill ของคิงกับ อ่า เจ้าตัวเฮาเซอร์เท่านั้นนะครับ โอเค เราจะให้คิงใช้ skill สอง skill นะครับ เพื่อให้ได้ turn หน้าเนี่ยเขาได้ใช้ ulti นั่นเองนะครับ อ่า มา turn หน้าเราก็จะมี ulti ของคิงแล้วก็เฮาเซอร์นั่นเองครับ หรือใครที่มีเฮาเซอร์แล้วก็มี เอ่อ sup sup ของเฮาเซอร์เป็นทางด้านของ อ่า ตัวอะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นกิลทันเดอร์จะทำให้ ulti เฮาเซอร์แรงขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงใช้ตัวเฮาเซอร์แล้วเป็น ulti เฮาเซอร์กับ ulti นี่นะ สองตัวนี้นะ คอยดูนะทุกคน คือ damage มันเวอร์วังมากอะนะครับ ชึบ ตู้มนะครับเฮาเซอร์มันยังเบาๆนะ แล้วมาดูคิงฟ้านะฮะ ตัว key หลักของเราเลยนะ นี่อ่ะที่เหลือที่ทีนี้ก็เหลือบอสตัวเดียวนะครับ จริงๆนี่คือถ้าเรามีบันใช้ skill พร้อมหรือตัวเป็นสเลเดอร์ก็ได้นะสเลเดอร์โอ้นี่ตายนะครับ จริงๆคือถ้าเรา skill ดีๆเนี่ยไม่ไม่มีใครตายนะ เมื่อกี้เราไม่ค่อยได้ฮิวด้วยนะฮะ อ่ะ มาปุ๊บเนี่ยขึงตาเราก็จะมีเมลดัสฟ้าเข้ามาป้องช่วยด้วยนะครับ อ่ะจริงๆเนี่ยถ้าใครมีสเลเดอร์นะครับ แทนตัวบันได้เลยนะฮะเอามาใช้โจมตีหนึ่งเป้าแรงๆนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเกรด ulti ไปก่อนนะฮะ อ่ะ นี่แน่ นะครับ อ่ากลาง buff มันยังไม่ตายนะครับบอสมันค่อนข้างถึกนะครับ จริงๆเนี่ยคือถ้าเรามีสเลเดอร์กับอ่าบันที่ผมยังไม่ได้ใช้ ulti แต่แรกนะมันจะสบายมากนะครับ แต่เนื่องจากอ่ะมีบันนะครับ อีกฝ่ายจะใช้ skill ulti นะครับ เราก็สามารถลดเกรด ulti ได้ นะอย่างที่ผมได้รีวิวไป part ที่แล้วใช่ไหมว่าสามารถลดเกรด ulti เห็นไหมเขาก็จะไม่ได้ใช้ ulti นะครับ เอแล้วเราก็แข่งเข้าไปเลย ง่ายกว่า อ้าว ulti บันมาแล้วนะครับ จริงๆนี่คือถ้ามี ulti บันก็คือแบบจบเลยนะ อ่าเมลดัสไปเสริมไปฮะ ไปครับบันตุบนี่เรียบร้อยเนี่ยสองหมื่นสี่ เรียบร้อยฮะง่ายๆเลยเนี่ยดันชั้นหกนะครับ แต่แนะนำว่าต้องเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเก่งแล้วนะครับอ่ะอันนี้เราหลอดเต็มร้อยนะครับเราก็จะได้ตัวนี้มาเพิ่ม นะแล้วก็พวกเงินรางวัลนะครับ ก็จะเป็น พวกกล่องสมบัติที่เราได้มานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปขายนั่นเองนะครับเราก็จะได้ตังค์ขึ้นมาแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ แต่มันมีทริคนะครับทุกคนที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ ก็คือการที่เราไปที่โรงเตี๊ยมครับ แล้วไปตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงป้ายเนี่ย แล้วเราก็ทำการ เชิญนะครับเวโรนิก้ามานั่นเองนะที่ร้านเราเนี่ยจริงๆคือ สามารถเชิญได้วันละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็คือตอนเรารีบ่ายสองก็สามารถเชิญได้หนึ่งครั้งนั่นเอง แต่ผมทำการเชิญไปแล้วแต่ผมจะเชิญให้ดูนะแต่ใช้เพชรหนึ่งเพชรนะครับ อ่า เราเชิญเวโรนิก้าเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวเขาจะมาในร้านนะ เราก็ทำการออกจากร้านก่อนนะครับ อืม อ่า เราทำการออกจากร้านใช่ไหม อ่า ฟึบ โอเค เราออกจากร้านมาแล้วนะครับ แล้วเราก็เข้าร้านเหมือนเดิมฮะ กลับเข้าเข้าร้านไปครับ เฮ้ย กลับเข้าไปร้านไป อืม นี่ เข้าร้านไปครับ อ่ากลับเข้าร้านมาฮะ นี่เวโรนิก้าจะโผล่มาเลยนะฮะ เราก็เข้าไปคุยครับผม นะฮะ ใครเจ้านะครับ ปุ๊บเราก็ตอบอะไรไปเขาได้นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ที่ออกเจ้าหญิงของมักกะเลต <laughs> โอเค อ่ะ และทีนี้เราก็ต้องทำการมอบพุดดิ้งน้ำผึ้งให้เขาไปนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการ อ่า มอบของขวัญนะฮะ เราก็ต้องไปหาพุดดิ้ง ให้เวโรนิก้านะครับ หรือเราจะทำการ craft โดยให้บันทำให้ก็ได้นะฮะ อ่า บันอยู่นี่นะครับ หรือเราจะต้องไปหาซื้อนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าบันเราพอมี skill ในการทำพุดดิ้งได้ก็ให้บันทำได้เลยนะฮะ อ๋อ พุดดิ้งเนี่ย เนี่ย พุดดิ้ง เมื่อกี้เขาต้องการพุดดิ้งอะไรวะ แต่ตอนนี้ผมน่าจะไม่มีวัตถุดิบทำพุดดิ้งนะครับ ก็ขอไปซื้อพุดดิ้งก่อนนะครับ อ่ะ ก็คุยไปโดยนิก้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหม อ่ะ แล้วก็เดินทางทันทีร้านค้าเบตเตอร์เลตนะครับผม เดินเข้าเมืองไปครับ ร้านค้าเบตเตอร์เลต โอเค มันจะอยู่มือหนึ่งนี่แหละ พุดดิ้งอ่ะ อ่า คือถ้าเราเก็บไอ้กล่องของสมบัติไว้เยอะๆเนี่ย คือบอกเลยนะทุกคน เป็นมหาเศรษฐี โคตรมหาเศรษฐีนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปซื้อพุดดิ้งก่อนนะครับ ยอมเสียตังค์เพื่อซื้อพุดดิ้งนะ อ่า แหม ซื้อพุดดิ้งมาครับ หนึ่งอันนะครับ หมื่นหนึ่งนะครับผม คือแต่ละวันเนี่ย เอ่อ เวโรนิก้าเขาจะกินอาหารไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ แล้วเราก็กลับเข้าลงเตรียมไปนะฮะ คือเราต้อง ต้องดูด้วยนะครับ อา อาหารนั้นเป็นอาหารอะไรนะฮะ คือเขาไม่ได้กินพุดดิ้งทุกวันนะ เออ นะฮะ เรื่องมากมากเลยนะครับ เวโรนิก้าเนี่ยนะฮะ คุยสิ คุยนะฮะ อ่า คุย ไปครับ เราก็มอบพุดดิ้งให้เขาไปปุ๊บ เรียบร้อยฮะ ได้รับรางวัลเป็นเงินนะครับ นี่พอเราเอาพุดดิ้งให้เขา เราก็จะได้ buff มานะครับ เป็นคนขายของนะฮะ ทำให้เพิ่มมูลค่าการขายของทุกชิ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ พอเราได้ buff นี้มาปุ๊บ เราก็เดินไปร้านค้าเบตเตอร์เลตเลยฮะ ไปขายของนะครับผม คือเราต้องไปขายในร้านค้าเบตเตอร์เลตเท่านั้นนะ อ่า ไปนะครับ ร้านค้าเบตเตอร์เลตนะครับ ตกไปวิ่งไปครับ อ่า มาถึงแล้วนะครับ อ่า เราก็กดที่ขายของนะครับผม แล้วเลื่อนมาอื่นๆนะฮะ นี่เลยนะครับ อ่ะ เห็นไหม ตอนแรกมัน สามหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้เป็น สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะฮะ เออ เราก็กดขายไปนะครับผม ทำให้ราคาของมันเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ โอเค เนี่ย ตอนแรกเรามีอยู่แสนสี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา ห้าแสนหก แล้วนะครับ แต่ถ้าใครมี เอ่อ เก็บทำการเก็บกล่องไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ค่อยมาเรียกเวโรนิก้าทีเดียวนะครับ แล้วก็ขายทีเดียวนี่น่าจะได้หลาย เอ็ม นะครับผม สำหรับการขายกล่องสมบัตินะครับผม ก็สำหรับวันนี้ฮะ กับการ เขาเรียกว่าการหาเงินในเกมนะนะครับผม ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ กับวิธีการหาเงินนะฮะ ก็ตอนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ กับการ จบคลิปนี้นะครับผม กับเกม The Seven Deadly Sins นะครับ หรือ 7 บาปของเรานั่นเองนะฮะ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ว่าเป็น trick อะไรหรือแนะนำตัวละครอะไรก็ติดตาม กันไว้ด้วยนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่ครับผม